ครั้งที่สองร้อยแปด
ผมอยากจะขออาจารย์ช่วยกรุณา แนะนำวิธีปฏิบัติให้ เข้าใจกว่านี้คือผมนี่ เพิ่งเริ่มปฏิบัติมา สักสองสามเดือนได้ครับ การฟังก็พอคล้ายๆว่าพอจะเข้าใจดี แต่ลงมือปฏิบัติแล้ว ก็รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยถูก การปฏิบัติของผมผมจะเล่าให้อาจารย์ฟังว่ามันจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง แล้วให้อาจารย์ชี้แจงอีกที คือเวลานี้ผมเป็นคน ขับรถฮะชีวิตประจำวันผม อยู่กับรถมากกว่า และเมื่อเวลาผมขับรถเนี่ยครับถ้าเห็นรถสวนมา แล้วระหว่างที่ผมมีสติระลึกขึ้นอย่างนี้เห็นรถสวนมาเนี่ย ผมนึกในใจว่าไอ้นี่สีนั่นสีนั่นสีนั่นสี แล้วเมื่อรถ สวนไปหมดแล้วไปเห็นตึกแถวข้างถนนก็ว่าสีเห็นคนข้ามถนนก็ว่าสี เสร็จแล้วไอ้วิธีนี้ผมเข้าใจว่าก็ยังจะไม่ค่อยถูกดีแล้วก็ไม่รู้จะทำไงต่อ การฟังพระอาจารย์บอกว่าจะต้องให้สติระลึกไม่ ไอ้แบบนี้ไม่รู้จะระลึกยังไงถูกนะ แล้วก็ บางครั้งผม อีกวิธีหนึ่ง คือเดินไปในที่ถนนแห่งหนึ่งมี หมาเน่าซึ่งผมก็ผ่านไป ได้กลิ่น ได้กลิ่นก็ กลิ่นกระทบจมูกก็ ระลึกมีสติระลึกขึ้นมาก็ว่าไอ้นี่กลิ่น เมื่อ มีกลิ่นระลึกแล้วทีนี้ก็ มีรู้ว่ามีกลิ่นแล้วทีนี้ก็ระลึก ว่าไอ้กลิ่นนี้มัน เป็นกลิ่นเฉยๆแล้วก็ไอ้กลิ่นเหม็นนั่นน่ะมันเป็น จิตที่รู้เป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง ไอ้การปฏิบัติสองวิธีนี้ ไม่ทราบว่ามันจะถูกหรือผิดขออาจารย์จงชี้แจง
โดยมากท่านผู้ฟังที่เริ่มต้นเจริญสติปัฏฐาน จะมีลักษณะอย่างนี้ คืออดที่จะคิด หรือว่านึกขึ้นมาไม่ได้ก่อน อย่างขณะที่กำลังขับรถไปแล้วก็เห็นรถสวนมา ธรรมดาถ้าไม่ได้ฟังเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานเลย ก็คงจะไม่มานึกหรือว่ามาคิดว่าที่กำลังปรากฏหรือที่เห็นนี้ก็เป็นแต่เพียงสี แต่เพราะเหตุว่า ได้ฟังเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน ทำให้ระลึกได้ เป็นความนึกคิดที่เกิดขึ้นทางใจว่าสิ่งที่กำลังปรากฏหรือรถที่สวนมานี้เป็นสี ขณะนั้นสติก็จะต้องรู้ว่าที่นึกอย่างนั้น ก็เป็นแต่เพียงนามธรรมชนิดหนึ่งไม่ใช่ที่กำลังเห็น แต่ความรู้ชัดว่าสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏทางตาเป็นแต่เพียงรูปธรรมหรือว่าเป็นธาตุเป็นสิ่งที่ปรากฏทางตาเท่านั้นยังไม่มีเพราะเหตุว่าขณะนั้นเป็นแต่เพียงความคิดนึก เพราะฉะนั้นสติก็จะต้องเพิ่มการระลึกรู้ อบรมไปจนกว่าจะเป็นหนทางที่เป็นมัชฌิมาปฏิปทา ไม่มีความต้องการหรือว่าไม่มีความเห็นผิดไม่มีศีลัพพตปรามาสะที่คอยจะทำให้ท่านปฏิบัติอย่างอื่นที่ไม่ใช่การระลึกรู้ ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏตามปกติ อย่างในรูปยี่สิบแปดรูป สีปรากฏทางตา เสียงปรากฏทางหูกลิ่นปรากฏให้รู้ทางจมูกรสปรากฏให้รู้ทางลิ้น เย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งตึงหรือไหวปรากฏให้รู้ที่กาย แล้วท่านจะไปรู้รูปอื่นอีกไหมคะ ยังจะไปแสวงหาสภาวะธรรมอื่นนอกจากนี้ไหมคะ ในเมื่อทางตาสีก็กำลังปรากฏเป็นของจริง ตรงลักษณะสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ไม่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง เสียงก็กำลังปรากฏทางหูตามความเป็นจริงเป็นรูปที่ปรากฏให้รู้ได้กลิ่นปรากฏทางจมูกรสปรากฏทางลิ้นเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวปรากฏที่กาย เป็นรูปที่ปรากฏให้รู้ได้ แล้วยังจะต้องการไปรู้รูปอื่นไหมคะ ที่ไม่ใช่รูปเหล่านี้ เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะก็ตรงตามความเป็นจริงอยู่ทุกขณะแล้วก็ทนต่อการพิสูจน์เพราะฉะนั้นถ้าระลึกขณะใด วันหนึ่งท่านจะต้องรู้ลักษณะนั้นตามความเป็นจริงได้ ไม่ต้องดิ้นรนไปแสวงหาสภาวะธรรมอื่นนอกจากสิ่งที่กำลังปรากฏ ในอัฏฐสาลินีจิตตุปปาทกัน มีข้อความว่า พระผู้มีพระภาคประทานโอวาทว่า จิตนี้แทงตลอดได้ยาก เหมือนการร้อยแก้วมุกดาด้วยใช้แสงสว่างแห่งฟ้าแลบฉะนั้น เพราะความที่จิตเป็นธรรมชาติที่มีกาละเล็กน้อยยิ่งนัก ฉะนั้นพึงทำความอุตสาหะและความเอื้อเฟื้อเป็นอย่างมากในการแทงตลอดจิตนั้น การที่จะประจักษ์ความเกิดขึ้นและดับไปของนามธรรมและรูปธรรม ไม่ใช่ของง่ายเลย จะต้องเจริญปัญญาอบรมจนกระทั่งรู้ชัดรู้ทั่วจริงๆและก็ความสมบูรณ์ของปัญญาก็จะต้องเกิดขึ้นเป็นลำดับขั้น เป็นความสมบูรณ์จริงๆรู้ชัดจริงๆรู้ทั่วจริงๆและถึงจะประจักษ์ความเกิดดับของนามธรรมและรูปธรรมได้ ถ้าง่ายๆก็คงจะไม่ต้องทรงแสดงความยากไว้อย่างนี้ ว่าอุปมาเหมือนกับการร้อยแก้วมุกดาด้วยแสงสว่างของฟ้าแลบ ฟ้าแลบเร็วหรือช้า เร็วมาก และจิตก็เกิดดับอย่างเร็วเหลือเกิน เพราะฉะนั้นการที่จะประจักษ์สภาพความเป็นนามธรรมที่เกิดดับที่ไม่ใช่ตัวตนได้ ก็จะต้องเจริญปัญญาอบรมจนคมกล้าจริงๆ จึงจะแทงตลอดในลักษณะของจิตซึ่งเกิดดับ เวลานี้ความยากอยู่ที่ว่านามธรรมและรูปธรรม เกิดดับสืบต่อกันรวดเร็วและก็ติดกันแน่นมาก ที่ทำให้ไม่สามารถที่จะประจักษ์การเกิดขึ้นและดับไปของนามธรรมและรูปธรรมได้ แต่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เป็นความจริง สิ่งนั้นก็ทนต่อการพิสูจน์ ผู้ที่เริ่มเจริญกับผู้ที่เจริญนานแล้ว ก็ย่อมจะผิดกัน อบรมเจริญไปเรื่อยๆ ท่านจะเห็นว่า ความรู้ของท่านในปีหลังๆ กับในระยะแรกๆนั้นก็ต่างกัน มีจดหมายของท่านผู้ฟังจากอำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ท่านถามว่า เพราะเหตุใดปัญญาจึงไม่เกิด ข้อนี้ก็มีท่านผู้ฟัง ที่ท่านก็รู้ลักษณะของสติ และก็รู้ด้วยว่าสติก็ระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ตามปกตินั่นเอง และท่านก็เจริญสติรู้ว่าขณะใดมีสติ ขณะใดหลงลืมสติ แต่ก็เป็นเพียงความรู้ที่สามารถจะรู้ว่าการเจริญสติปัฏฐานนั้นคืออย่างไร และนามธรรมและรูปธรรมนั้นแยกกันอย่างไร แต่เวลาที่สติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรม หรือว่าเวลาที่สติระลึกรู้ลักษณะของรูปธรรม ก็คงเป็นแต่เพียงสภาพลักษณะธรรมะชนิดนั้นชนิดนั้นที่กำลังปรากฏเท่านั้นเอง ท่านผู้ฟังที่ ได้ผ่านพระสูตรเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานที่อุปมาเหมือนกับด้ามมีด ซึ่งเวลาที่จับด้ามมีดแล้ว ท่านก็ไม่ได้รู้เลย ว่าด้ามมีดนั้นสึกไปเท่าไหร่ ลองจับวันนี้สิคะ จับแล้วเนี่ยค่ะ ลองดูสิว่าสึกไปเท่าไหร่วันนี้ เมื่อวานนี้สึกไปเท่าไหร่ หรือว่าวันต่อๆไปจะสึกไปเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นเรื่องที่สึกไปทีละเล็กทีละน้อย นี่ท่านทราบ แต่พอสติเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม เกิดข้อสงสัย ทำไมปัญญาไม่เกิด ก็ปัญญาก็จะต้องเกิดทีละเล็กทีละน้อย ไม่รู้สึกเหมือนอย่างกับกิเลสที่ค่อยๆหมดไป ทีละเล็กทีละน้อย โดยที่ไม่สามารถที่จะ ปรากฏให้เห็นว่าสึกไปมากมายได้ทันทีฉันใด ปัญญาที่ เริ่มที่จะรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม เพราะสติเริ่มที่จะระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ ก็เป็นนัยยะเดียวกัน ปัญญาที่ค่อยๆเกิดขึ้นเพิ่มขึ้น ก็ทีละเล็กทีละน้อย เชิญค่ะ ทำไมถึงจะสับสนปะปนสิ่งที่ได้ยินได้ฟังที่โน่นบ้างที่นี่บ้างล่ะคะ ก็เลยไม่เข้าใจ เหมือนอย่างท่านผู้ฟังท่านหนึ่งนะคะ ทีแรกท่านก็เจริญสมาธิ ท่านไม่สนใจเรื่องวิปัสสนา ท่านไม่สนใจเรื่องสติปัฏฐานเลย ท่านกล่าวว่ายากนัก ขอเลื่อนไปชาติหน้าหรือว่าภพหลังๆ คือมีการผลัดว่าสมาธิที่ท่านได้เจริญมาแล้ว ท่านก็ถนัดมากกว่าในการที่จะเจริญสติปัฏฐาน แต่เนื่องจากการฟังทำให้ท่านเกิดความสนใจขึ้นในเรื่องวิปัสสนา แต่ว่าการฟังของท่านก็ที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง แล้วก็ ท่านอาจจะไม่ได้มนสิการะพิจารณาถึง ความละเอียดของธรรมะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้ยินได้ฟังอะไรท่านก็รับมาทั้งหมด พอท่านเริ่มที่จะสนใจเรื่องการเจริญสติปัฏฐาน ท่านก็มาสนทนาด้วย ซึ่งก็ทำให้ท่านเกิดความสนใจยิ่งขึ้นในเรื่องการเจริญสติปัฏฐาน แล้วก็มีความเข้าใจขึ้นด้วย แต่คำถามของท่านข้อหนึ่ง ท่านกลับถามว่า เวลาที่กำลังได้ยิน ก็ให้ รู้ที่หูใช่ไหม นี่เป็นเรื่องของการจะทำ ไม่ใช่เป็นเรื่องสติที่ระลึกแล้วก็รู้ในลักษณะที่เป็นนามธรรม ที่เป็นรูปธรรม ขณะนั้นเสียงกำลังปรากฏ ที่จะทิ้งความเห็นผิดว่าเป็นตัวตน เป็นสัตว์เป็นบุคคลก็คือสติระลึกลักษณะของเสียง เพื่อปัญญาจะได้รู้ในความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตน ความไม่ใช่เป็นสัตว์เป็นบุคคลของเสียง เสียงปรากฏไม่ต้องคิดถึงหู หรือว่าจะรู้ว่าขณะนั้น ที่กำลังรู้นั้น ที่กำลังรู้เสียง ที่กำลังได้ยินนั้น ก็เป็นแต่เพียงสภาพนามธรรมชนิดหนึ่งเท่านั้น อบรมให้ปัญญารู้ชัดและรู้ทั่วจริงๆ ถึงจะละการที่เคยยึดถือนามรูปว่าเป็นตัวตนได้ สติคือสภาพที่กำลังรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ เกิดแล้วก่อนที่จะเตรียมตัวเตรียมใจ ถ้ามีการฟัง มนสิการะพิจารณาเหตุผล สติก็สามารถที่จะเกิดในขณะไหนก็ได้ ในเมื่อสติเป็นอนัตตา
เราจะไปนะ ของอาจารย์นำผมต้องกดขวาย่างชาย ขวาย่างซ้ายย่างจะปล่อยอย่างนี้
ขณะนี้นั่งอยู่อย่างนี้นะคะสติเกิดได้ไหมคะ ได้ก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องเดินช้าเดินเร็วซ้ายย่างขวาย่างอะไรเลยเพราะว่าขณะนี้กำลังนั่งอย่างไรเห็นอะไรได้ยินอะไรคิดนึกอะไรสุขทุกข์อะไรสติก็เกิดได้ ก็เป็นปกติ ทำไมถึงจะไปทำขึ้นล่ะคะ นามธรรมและรูปธรรมเกิดแล้วเพราะเหตุปัจจัย สติก็ระลึกรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง ไม่ต้องไปทำขึ้นให้ผิดปกติ ไม่รู้นามรูปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจตามปกติแล้วก็จะไป เห็นอริยสัจธรรม ก็ประจักษ์ไม่ได้
ขออภัยท่านผู้ฟังนะฮะ ความจริงผมไม่ได้ไม่ได้สงสัยอะไรฮะ นี่ก็อยากจะเรียนว่า เท่าที่เรามีสำนักปฏิบัติ แล้วก็มาเรียนกับท่านอาจารย์ก็ไม่ต้องมีสำนักปฏิบัติ นี่สำหรับผมนะผมก็รู้สึกว่าก็ดีกว่า
ท่านผู้ฟังทุกท่านมีสิทธินะคะที่จะพิจารณาธรรมะด้วยตัวของท่านเองเพราะว่าธรรมะใดที่เป็นเหตุเป็นผลอย่างไรก็เป็นเหตุเป็นผลอย่างนั้น อยู่ป่าเจริญสติปัฏฐานได้ไหม อยู่โคนไม้เจริญสติปัฏฐานได้ไหม อยู่บ้านเจริญสติปัฏฐานได้ไหม อยู่ที่นี่เจริญสติปัฏฐานได้ไหม ขณะนี้ค่ะเป็นนามเป็นรูปที่เคยยึดถือว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนแล้วทำอย่างไรจึงจะละความเห็นผิดที่ยึดถือนามธรรมและรูปธรรม ที่กำลังปรากฏในขณะนี้ได้ ไม่ใช่ว่าเพราะท่านย้ายสถานที่ไปท่านถึงจะรู้ได้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของสำนักปฏิบัติก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาว่า ผู้ที่ยึดถือ หรือผู้ที่มีความคิดความเห็นในเรื่องสำนักปฏิบัตินั้น ท่านถือสถานที่เป็นสำคัญหรือว่าท่านถือข้อปฏิบัติเป็นสำคัญ และก็ขอให้ท่านศึกษาข้อปฏิบัติของสำนักทั้งหลายด้วย ว่าปฏิบัติกันอย่างไรเป็นการเจริญสติปัฏฐานเป็นปกติหรือว่าผิดปกติ ถ้าไม่ใช่รู้สภาพธรรมะที่ปรากฏตามความเป็นจริง ก็ไม่สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ ไม่ว่าท่านจะไปอยู่ที่ไหน แต่โดยมากบางท่านที่มีความเห็นความเชื่อมั่นในสำนักปฏิบัติท่านก็คิดว่าเฉพาะอยู่ในที่นั้นเท่านั้นสติถึงจะเกิด ออกมาแล้วไม่มีใครสามารถจะเจริญสติปัฏฐานได้ ท่านจึงไปสู่สำนักปฏิบัติแต่ถ้าท่านเป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติท่านจะไม่มีความสงสัยเลยค่ะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนในถ้ำในป่าในเขากลางพระนครในบ้านในเรือนสติมีลักษณะอย่างไรระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นปกติอย่างไร ข้อสำคัญคือเป็นปกติไม่หวั่นไหวไปด้วยความต้องการ สภาพธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาอยู่แล้ว และก็ที่เกิดขึ้นนั้นก็เพราะเหตุปัจจัยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสติก็ระลึกรู้สภาพธรรมะที่เกิดปรากฏเป็นปกติ การเจริญสติปัฏฐานต้องเป็นปกติ ผู้อื่นไม่สามารถจะรู้ได้เลย นั่นจึงจะเป็นการเจริญสติปัฏฐาน แต่ถ้าไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ผู้อื่นรู้ว่าคนนี้กำลังเจริญวิปัสสนา นั่นไม่ใช่การเจริญสติปัฏฐาน เพราะไม่ใช่ปกติ เมื่อไม่ใช่ปกติ ปัญญาก็ไม่สามารถที่จะรู้ชัดในสภาพธรรมะตามปกติ ไม่สามารถที่จะละคลายการที่เคยยึดถือสภาพธรรมะตามปกติ ว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนได้ แต่ว่าผู้ที่ท่านเจริญสติปัฏฐานแล้ว รู้ชัดแล้วท่านละได้ในชีวิตปกติ ปกติของใครเป็นอย่างไร ก็เป็นไปเพราะเหตุปัจจัย ซึ่งไม่เหมือนกัน นั่งต้องเหมือนกันไหมคะ เดินต้องเหมือนกันไหมคะ เพราะฉะนั้นการรู้สภาพธรรมะรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงทุกประการ ไม่ผิดจากความเป็นจริงเลย
ผมขอให้อาจารย์บรรยาย ละเอียดคำที่ว่า รู้ชัด คำว่ารู้ชัดธรรมะตามความเป็นจริงนี่ครับ ผมยังปฏิบัติไม่ค่อยจะถูกดี คือคำว่ารู้ชัดในที่นี้หมายความว่า จะให้รู้ชัดข้างในหรือว่ารู้ชัด สิ่งที่ปรากฏ คือว่าเช่นว่าเสียงเนี่ยฮะเวลานี้กำลังฟังคำบรรยายของอาจารย์เนี่ย เสียงกำลังปรากฏอยู่ เราจะรู้ชัดจะรู้แค่เสียงหรือว่าจะรู้ให้ รู้เนื้อความเข้าไปอีก หรือว่าบางที ฟังอยู่เงี้ยบางที นั่งติดการถูกก้นบุหรี่จี้เข้าไปอย่างนี้อารมณ์อันนี้มัน ชัดกว่าเราจะกลับไปพิจารณาเวทนาดีหรือว่าจะฟัง เสียงต่อไปดีพระอาจารย์จงอธิบายให้ละเอียด
จะทำอีกใช่ไหมคะ จะเลือกอีก จะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อีก แต่ความจริงแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เป็นเรื่องของสติที่จะระลึกรู้ แล้วแต่ทางตากำลังเห็น ทางหูกำลังได้ยิน จมูกกำลังได้กลิ่น ทางลิ้นกำลังรู้รส ทางกายกำลังรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสใจที่คิดนึกเป็นสุขเป็นทุกข์ ล้วนเป็นธรรมะที่สติระลึกได้ทั้งนั้น โดยไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีใครไปสั่ง หรือว่าไปบอกว่าขั้นต้นจะต้องอย่างนี้จะต้องอย่างนั้น เพราะว่าไม่ใช่เรื่องของอัตตาค่ะ เป็นเรื่องที่จะต้องเจริญปัญญารู้ทั่วในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม ทุกวันนี้รู้เนื้อความหรือเปล่า ขณะที่รู้นั่นเป็นตัวตนหรือว่าเป็นนามธรรมชนิดหนึ่งที่รู้เนื้อความนะคะ เป็นนามธรรมก็เป็นสิ่งที่ปัญญาจะต้องรู้ว่าแม้ขณะที่กำลังรู้เรื่องนี้ก็เป็นแต่เพียงนามธรรมชนิดหนึ่งเกิดปรากฏเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไปเท่านั้นเองค่ะ จะต้องรู้จนทั่วไม่แต่ไม่ใช่มีตัวตนที่ไปคอยแบ่งคอยแยกคอยบังคับให้รู้แค่นั้นให้รู้ตอนนี้ตอนอื่นไม่ให้รู้หรืออะไรอย่างนั้น นั่นไม่ใช่เรื่องการเจริญปัญญา นั่นเป็นเรื่องอวิชชาที่ไม่ให้รู้ แล้วก็ละอะไรไม่ได้ด้วยโดยวิธีนั้น ก่อนที่ท่านผู้หนึ่งผู้ใดจะละการยึดถือว่าเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลได้ สติจะต้องระลึกรู้จนทั่วจนชินไม่มีความสงสัยเหลือในนามธรรมและรูปธรรมใดที่กำลังปรากฏจึงชื่อว่ารู้ชัด
ที่อาจารย์บรรยายนะคะมีประโยชน์มากเลย เท่ากับมาโปรดดิฉันให้ได้ขึ้นสวรรค์ทีเดียวค่ะ ก็มีมีเหตุผลว่าดิฉันมาทำมานานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้รู้อะไรอะไรไปได้ เมื่อมาฟังอาจารย์นี่ก็ได้ ละกิเลสคลายได้ระลึกมีสติปัฏฐานอะไรระลึกได้หมดทั้งนั้นนะคะ แต่ว่ามันยังไม่แจ่มแจ้งนักนะคะ เพราะเพิ่งจะพบดิฉันก็จะเพิ่งมารู้จักอาจารย์มาถึงสองเดือน ก่อนนี้ฉันก็ไม่สนใจ คุณพ่อของเด็กบอกว่าแม่ดีนะมีผู้หญิงคนหนึ่งฉันพูดก็ไม่เห็นรู้เรื่อง แล้วนี้อีฉันก็สวดมนต์เช้าๆนะคะอีฉันก็อธิษฐานจิตว่าจะพอพูด ฮะอธิษฐานจิตว่าขอให้อีฉันเนี่ยฟัง ธรรมะของอาจารย์นี่นะคะ ขอให้มีความรู้เห็นธรรมที่ท่านบรรยายจ้ะ กุศลที่สวดมนต์นี่นะคะสำคัญ แล้วก็อธิษฐานจิตฟังอาจารย์เลยรู้เรื่องเลยไม่งั้นไม่รู้เรื่องอะไรอะไรก็ไม่รู้ นี่อีกหน่อยฉันจะชวนน้องมาด้วย น้องก็บอกว่าดีเหลือเกิน ไม่รู้จะหาค่าอะไรที่จะมาเปรียบได้ที่อาจารย์ บรรยายเช้าค่ำหนึ่ง เขาว่าอะไรนะสวรรค์มาโปรดเขาว่างั้น แล้วใครๆจะว่ายังไงก็แล้วแต่แล้วตอนนี้ไปฟังอาจารย์ไหนก็ต้องเข้าวิปัสสนา ไปไหนก็ต้องนั่งห้องเล็กห้องใหญ่ดิฉันก็ทำไม่ได้มันปวดหลัง มาถึงอาจารย์นี่หลังเลยก็ไม่เคยปวดแล้วก็ไม่ต้องทำแล้วก็รู้เลยกิเลสก็ละพอละได้นะคะเวลาเนี้ยแต่ไม่ใช่พระโสดาอะไรหรอกนะคะเพราะว่ามีอะไรสติมันมาแล้วก็เราก็ระลึกรู้แล้วก็มันก็หยุดยั้งแล้วเราก็เห็นว่า มันมันดับไปแล้วอย่างนี้มันก็ชะงักที่เราจะทำอะไรอะไรสิ่งไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย ดิฉันเช้าเช้านะคะ ฟังแล้วฉันต้องลงกราบที่วิทยุ ต้องลงกราบมาพอเสร็จอาจารย์บรรยายเสร็จแล้วต้องลงกราบแล้วบางทีก็น้ำตาร่วง ดีใจค่ะ ว่าแหม เรานี่ไม่เสียชาติเกิด ฉันน่ะสิ้น สิ้นอะไรตายอยากในชีวิตแล้วว่าชาตินี้ฉันก็ไม่รู้ว่าธรรมะเพราะว่าฉันนั่งไม่ได้เลยค่ะเขานั่งกันเป็นแหมเป็นทีชั่วโมงชั่วโมงฉันว่านั่งไม่ได้ ถึงจะนั่งได้ออกมาก็ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรว่าอย่างนี้ สู้ของอาจารย์ทำไม่ได้ ฉันมาฟังให้มาเท่าไหร่เองอ่ะ ความจริงเขาก็พูดมานานนานนะฉันก็ไม่สนใจ แต่นี่ฉันสวดมนต์ไหว้พระหนักเข้าเอ๊ะเรานี่ใครๆก็ทำสมาธิหมด เราก็เลยไม่รู้อะไรเลยสิ จะบอกคุณขอผลและศีลผลและทานที่ข้าพเจ้าสวดมนต์เช้าค่ำเนี่ยขอให้ข้าพเจ้าฟังอาจารย์เนี่ยรู้เรื่องเถอะว่าอย่างนั้น เลยรู้เลยจนเดี๋ยวนี้ค่ะ แหม บอกว่าปรากฏจริงๆพระธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ดีจริงๆยังมีน้องฉันอีกคนบอกจะมาหาอาจารย์ให้ได้ยังว่าไอ้ฉันเลยอยู่กรุงเทพแค่นี้ไม่ตะเกียกตะกายไปหาบอก ฉันว่าบ้านท่านอยู่ที่ไหนอยากจะทราบบ้าน อยากจะไปที่บ้าน